สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง English for Guide หรือว่าภาษาอังกฤษสำหรับมัคคุเทศก์นั่นเองนะคะอ่าในคลิปนี้นะคะครูน้ำจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกเวลาหรือว่า telling the time นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับมัคคุเทศก์นะคะเพราะว่าเราจะต้องนัดหมายเวลากับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะว่าจะต้องรถออกกี่โมงไปทำอะไรกี่โมงตรงไหนกี่โมงนะคะซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะระหว่างภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะอ่าแล้วเราจะใช้บอกเวลาได้สองวิธีนะคะในภาษาไทยเนี่ยเราจะมีคำว่าโมงมีคำว่าทุ่มใช่ไหมคะแต่ว่าในภาษาอังกฤษอ่ะเขาจะพูดว่ายังไงได้บ้างไปเรียนรู้กันเลยค่ะค่ะสำหรับการบอกเวลาในภาษาอังกฤษแบบที่หนึ่งนะคะเราก็จะแบ่งนาฬิกาออกเป็นสี่ส่วนนะคะหนึ่งส่วนสี่นะคะก็จึงใช้คำว่า quarter quarter นะคะค่ะหนึ่งส่วนสี่ของนาฬิกานะคะก็คือนาฬิกาเนี่ยจะมีทั้งหมดหกสิบนาทีใช่ไหมคะพอเราแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะก็คือสิบห้านาทีนั่นเองนะคะดังนั้นในแบบที่หนึ่งนะคะถ้าเกิดเวลาสิบห้านาทีเนี่ยเราก็จะบอกว่า a quarter ค่ะแล้วก็อยากให้สังเกตอีกอันนึงนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะคือสามสิบนาทีใช่ไหมคะครึ่งของหกสิบก็คือสามสิบนะคะเราก็จะไม่ใช้คำว่า thirty นะคะเราจะใช้คำว่า half นะคะก็คือครึ่งหนึ่งของหกสิบนาทีนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเวลาอื่นๆนะคะเราก็พูดไปตามปกติ one two three four five แต่ว่าพอสิบห้านะคะก็เราก็ใช้คำว่า quarter สามสิบเราก็ใช้คำว่า half นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งของนาฬิกานะคะถ้าฝั่งขวาก็คือมันเลยมาแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าเที่ยงตรงนะคะสิบสองนาฬิกาตรงเราก็จะใช้คำว่า o'clock นะคะแต่ว่าถ้าเที่ยงห้านาทีนะคะเราก็จะใช้ five past นะคะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วห้านาทีนั่นเองดังนั้นฝั่งขวานะคะก็จะมีคำว่า past ก็คือเลยมาแล้วผ่านมาแล้วกี่นาทีนั่นเองค่ะส่วนฝั่งซ้ายก็คือยังไม่ถึงใช่ไหมคะคืออีกห้านาทีอีกสิบนาทีจะถึงเวลากี่โมงนะคะดังนั้นก็จะได้ว่า five to อีกห้านาทีจะถึงนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะอ่าเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าหนึ่งนาฬิกานะคะเราก็จะใช้แค่ว่า one o'clock อ่า o'clock นะคะจะใช้เฉพาะกับเวลาที่มันไม่มีเศษนาทีนะคะเวลาตรงๆนั่นเองค่ะอ่าแล้วถ้าหนึ่งนาฬิกาห้านาทีนะคะก็คือมันผ่านเลขหนึ่งมาแล้วห้านาทีนะคะดังนั้นมันจึงใช้ฝั่งขวาใช่ไหมคะว่า five past one ก็คือห้านาทีที่ผ่านเลขหนึ่งมาแล้วนะคะส่วนหนึ่งนาฬิกาสิบนาทีก็เหมือนเดิมค่ะ ten past one ก็คือ ผ่านเลขหนึ่งมาแล้ว สิบ นาทีนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ที่พิเศษนะคะก็คือ a quarter a quarter นะคะก็คือ สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ ถ้าหนึ่งนาฬิกาสิบห้า นาทีก็จะเป็น a quarter past one นะคะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะอ่าทีนี้ สามสิบ นะคะ ก็จะใช้ว่า half ใช่ไหมคะ half past one ผ่านเลขหนึ่งมาแล้ว สามสิบ นาทีหรือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นฝั่งซ้ายของนาฬิกานั่นเองนะคะ ก็คือยังไม่ถึงเวลานั้นนะคะ อย่างเช่นหนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ย ก็คือมันใกล้ที่จะถึงเลขสองแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเขาจะใช้ว่า twenty-five to two ก็คืออีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึงเลขสอง ก็คือจะสองนาฬิกานั่นเองนะคะอ่าหรือว่าถ้าหนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาทีก็คืออีก ยี่สิบ นาทีจะถึงสองนาฬิกานั่นเองนะคะ ก็จะเรียกว่า twenty to two นั่นเองนะคะอ่าทีนี้ถ้าหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็คือเหลืออีก สิบห้า นาทีจะถึงเลขสองใช่ไหมคะ ก็จะเรียกว่า a quarter to two นะคะ แล้วก็ถ้าหนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาทีก็คือเหลืออีก สิบ นาทีจะถึงเลขสองนะคะ ก็คือ ten to two นะคะ ส่วนหนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็คือเหลืออีก ห้า นาทีจะถึงเลขสองนะคะ ก็จะได้ว่า five to two เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่อาจจะต้องฝึกสังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจกับหลักการหน่อยนะคะ คือมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราบอกเวลาในภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราฝึกทบทวนบ่อยๆ แล้วก็จะเข้าใจได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้วิธีที่สองนะคะ ก็คือจะง่ายกว่าวิธีแรกอีกนะคะ คือเราไม่ต้องไปจำว่ามี quarter มี half นะคะ เราสามารถที่จะใช้พูดตัวเลขของชั่วโมงแล้วก็นาทีติดกันเลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของวิธีที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูความแตกต่างของวิธีที่หนึ่งแล้วก็วิธีที่สองเลยนะคะอ่าที่หนึ่งนาฬิกานะคะ เราก็ได้ว่า it's one o'clock เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าแล้วถ้าเกิดหนึ่งนาฬิกาสองนาทีนะคะ ถ้าเป็นวิธีที่หนึ่งที่ครูน้ำสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะได้ว่า two past one ก็คือ two นี่ก็คือ minute นะคะ ก็คือนาทีนะคะ ก็คือผ่านเลขหนึ่งมาแล้ว สอง นาทีนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิธีที่สองนะคะ เราก็สามารถอ่านเรียงตัวได้เลยค่ะว่า one oh two นะคะ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ สอง นั่นเองนะคะ O ก็คือ ศูนย์ นั่นเองนะคะ หนึ่งนาฬิกาสองนาทีนั่นเอง เป็นยังไงคะ ง่ายเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้า หนึ่งนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีล่ะนะคะ ก็จะได้แค่ว่า one eleven เท่านั้นเอง อ่านไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นวิธีที่หนึ่งก็คือ eleven past one ก็คือผ่านเลขหนึ่งมาแล้ว สิบเอ็ด นาทีนะคะ หรือถ้าเป็น สิบห้า นาทีนะคะ หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีก็จะได้ว่า a quarter past one ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรานึกไม่ออกว่าจะต้องใช้ a quarter นะคะ เราก็สามารถนะคะ พูดเรียงไปเลยว่า หนึ่งนาฬิกาก็คือ one สิบห้า นาทีก็คือ fifteen แล้วก็สามารถพูดได้ว่า one fifteen เป็นยังไงคะ ง่ายเลยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราลองมาดู หนึ่งนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีบ้าง ก็ได้ว่ายังไงคะ วิธีที่สอง one twenty-seven อ่าอ่านเรียงตัวเลยนะคะ ถ้าเกิด หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ถ้าเป็นวิธีที่หนึ่งก็คือ สามสิบ นาทีเราจะใช้คำว่า half ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราจำไม่ได้นะคะ เราก็สามารถอ่านตรงตัวเลยค่ะว่า one thirty อ่า หนึ่งนาฬิกาสามสิบหกนาที เราก็อ่านได้ว่า one thirty-six อ่า หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็เรียงตัวไปเลยค่ะ one forty-five หนึ่งนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็ one forty-nine หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีก็ one fifty-seven เป็นยังไงคะ วิธีที่สองนี้คือง่ายกว่าวิธีที่หนึ่งเยอะเลยใช่ไหมคะอ่าแต่เราก็ควรจะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจทั้งสองวิธีนะคะ แต่ในการนำมาใช้นะคะ เราก็สามารถเลือกวิธีที่เราถนัดใช้ในการสื่อสารได้ค่ะค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมานะคะก็คือการถามเกี่ยวกับเวลานะคะ เราจะตั้งคำถามได้ว่ายังไงบ้างนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเวลากี่โมงนะคะ เราก็ถามได้ว่า what time is it? What time is it? ก็คือกี่โมงแล้วนะคะ หรือจะได้ว่า what's the time? What's the time? ก็คือกี่โมงแล้ว เวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ หรืออาจจะถามว่าจะต้องเดินทางกี่โมงนะคะ เพื่อเป็นการนัดหมายนะคะ เราก็ถามได้ว่า What time does the journey start? What time does the journey start? ก็คือเราจะเดินทางกันกี่โมงนะคะ หรือถ้าเราอยากรู้ว่ารถจะออกกี่โมงนะคะ เราก็สามารถถามได้ว่า What time does the bus leave? What time does the bus leave? ก็คือรถเนี่ยจะออกกี่โมงนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราเพียงแค่จำนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ฝึกใช้บ่อยๆ แล้วก็จะพูดจนชินปากได้นั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าใจวิธีการถามเวลา การบอกเวลาแบบต่างๆแล้วนะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะว่าถ้าเกิดเจอเวลาแบบนี้เราจะตอบว่ายังไงกันค่ะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ What time is it?
It's five past three. It's three five. What time is it? It's five o'clock. What time is it? It's ten past four. It's four ten. What time is it? It's quarter past ten. It's ten fifteen. What time is it? It's twenty past two. It's two twenty.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าทำกันได้กี่ข้อเอ่ยอ่าอาจจะงงบ้างสับสนบ้างนะคะ ก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนกันนะคะ ถ้าเราใช้บ่อยๆ ฝึกคิดฝึกพูดบ่อยๆนะคะ เราก็จะเก่งเองนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะครูน้ำก็มีเรื่องการถามเวลาการบอกเวลาแบบต่างๆมาฝากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูน้ำก็จะหาประโยคที่ใช้สำหรับในการนำเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบรรยายสถานที่บรรยายอาหารนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้มาข้างล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำก็ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย